ป๊าป๊าแย่แล้วทำไมไปตรงนั้นดูเอาขา
ไม่ไปอ่ะ
ปักขาไปแล้วมันขึ้นไม่ได้เหรอ
เยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ เป็นไงคะ
ว้าวปู ว้าว
ตอนนี้นะคะก็มาถึงจุดที่เราจะลงไปถีบกระดานเลนหาหอยแล้วตรงนี้นะคะ
แม่มีใครลงบ้างคะ
มีแม่แม่ลงไหมคะ
เงียบ
เงียบไม่มี <laughs> มีแม่เตรียมตัวมาอย่างว่าจะไม่ลง
อ้าว
<laughs> เดี๋ยวให้ป้าลง
ไปเลยหน้าเลอะโคลนไปหมดเลยค่ะภาษา
ตอนนี้นะคะ เด็กๆก็ลงเรือแล้ว กระโดดลงมากันสนุกสนาน พี่นิกก็เลยบอก
น้ำเค็มอ่ะ
ครับมีชิมน้ำด้วยนะบอกน้ำเค็ม
แคมุน
ป๊าป๊าแย่แล้วทำไมไปตรงนั้นดูเอาขา
ไม่ไปอ่ะ
ปักขาไปแล้วมันขึ้นไม่ได้เหรอ เอาพยายามนิดนึงป้าเอาแย่แล้ว ดู แล้วเดินไปสิเดินไป เดินไม่ได้ แย่แล้วป้ากว่าจะขึ้น
เด็กๆมาช่วยลุงอูด้วย
ช่วยลุงอูด้วย
เฮ้ยตามแผนแค่มันต้องลงอ่ะ
ไม่แล้วทำไมเด็กมันไม่ติดกับเธอ เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้วพยายามนิดนึงโหมันไอ้นี่มากเลยอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ
เด็กจิ๋วช่วยป้าด้วย
เด็กๆมาอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ เฮ้ย ไหนครับมาให้ลูกดูซิครับ
นี่ที่ครับถือคือแมงดาทะเลนะคะ ป๊าป๊าเขาล่วงหน้าไปตรงนู้นแล้วเดินไม่ทันเลยแล้วเดี๋ยวตอนจะกลับอีกไม่รู้จะกลับไงเลยเนี่ย
นี่เอาขาจุ่มไปแล้วมีปูไต่ขาเต็มเลยอ่ะ
ปูไต่ขาเต็มเลย
เด็กๆโดนปูไต่ไหม
เอาไม่ปลาโดนอยู่ไม่ปลาลึกไง
มีกระดานมาช่วยแล้ว โอ้ย
ขึ้นได้ไหมพี่โอตัวเป็นสีขี้โคลนหมดเลยอ่ะ เย้ได้นั่งกระดานแล้ว
เด็กจิ๋วป๋ามาแล้วเย้ โหยสนุกมาก จิ๋วสนุกมาก
เอ้ยรอด้วยช่วยด้วยโคลนมันลึกมากค่ะ
ผมนึกมาก
แล้วเสร็จแล้วพี่ต้องเริ่มสตาร์ทก่อนแล้วพี่
เดี๋ยวรอลูกขึ้นอีกคนหนึ่ง
กินโคนไม่ไหว
ว้าว
สุดยอดเลยค่ะ ได้ตัวหนึ่งแล้วอ่ะ
ไหน เฮ้ยเยี่ยม
ครับเอาไปบนบอร์ด
ครับ
ฮะ
เฮ้ยครับเจ๋งอ่ะให้ลูกขึ้นด้วยได้ไหม
ไม่
โอ้ดูอาทิตย์ดูอาทิตย์ ว่ายไปเลยครับ เฮ้ยเจียวเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ เป็นไงคะ
มากเลยค่ะ
ไหวเอาเลย
คือสนุกมากเลยนะคะ คือเกิดมาไม่เคยทำอะไรสนุกขนาดแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนๆกันค่ะ
เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ฮะ เอาเดินมาสิปู
โอ๊ย
มันไปไม่ได้มันไปไม่ได้
เขาไปไม่ได้
โนรอนุ่นก่อนนะเดี๋ยวลงมารับเขาต้องสองคน ลงมารอเล่นน้ำก่อน ไปปุ๊บ
ว้าว ไม่แบบนี้ได้อะ ไม่แบบนี้ได้อะ
เฮ้ยโหพี่เขาช่วยไหมพี่เขาเก่งแหมแล่นจิ๋วเลยเมื่อกี้ทำเองไม่แล่นเลย
เขาพี่เขาจะไปสตาร์ทเรือแล้ว
เอานั่งลงครับเดี๋ยวจะไปรับเพื่อนสองคนก่อนเอานั่งลงแช่น้ำก่อนหนึ่งสองปุ๊บ เอาไปแล้วถ่ายรูปไว้
เออเป็นไง
รอแล้วรอแล้ว
กลับมาช่วยเราด้วย
ครับครับไม่ต้องนั่งกระดานให้ถ่ายตัวเองมาดูหน้าครับดิ
ไหนยื่นแมงดามาใกล้ๆหน่อย
เขาจะเอาส่งนะ ไหน มองกระดานไม่รู้
ใครก็ได้มาช่วยเราด้วย
ใครก็ได้ช่วยไปรับ ลูกอูหน่อย พี่อูน่าสงสารมากเลยดูดิ พี่อู ยื่นได้ไหม
ส่งแล้วเตี้ยลงเตี้ยลง มันจะไม่มีเลยครับเดี๋ยวบ้านพี่เดี๋ยวบ้านนะไปรับ
เย้ มีคนมาช่วยชีวิตแล้ว
จริงๆไม่มีประโยชน์เลยนะลงไปน่ะลงไปแล้วก็ไปติดไปไม่ทันเด็กไงตอนแรกแล้วพอไปถึงเด็กกลับมาแล้ว ชุดนี้ทิ้งได้เลยอ่ะทิ้งไว้ที่นี่เลยชุดอ่ะ
เย้มาแล้ว
พรุ่งนี้มานะพรุ่งนี้ต้องมาด้วยนะ ตายแล้วดูขาดิยิ้ว นี่
อ่ะมีใครเก็บหอยได้บ้าง เฮ้ยเก่งอะกิฟ
หนูเห็นตรง
ข้างบนดีอตัวใหญ่ปึ๊บมันเนี่ยเนาะ เห็นป่ะ
ต้องปูมันไม่ยอมไป
เรือครับข้างๆนะครับมองไปข้างๆนะครับ เนี่ยประมาณ 2 ปีครับเนี่ยประมาณ2
อ๋ออันนี้
ปี
ครับเจอตัวใหญ่
โอ้ยหอย2 ปีเลยเหรอ
2 ปีครับตัวใหญ่
ใช่มันตัวใหญ่
แล้วเฉลี่ยที่เขาเก็บไปกินกันนี่ต้องอายุกี่ปีครับ
บางคนก็ปีฝ่าเขากินกันแล้วครับจริงๆเราก็ไม่นั่นกันนะ
ปีกว่า
เฮ้ยเจอหอยแมงภู่ด้วยอ่ะ
ไหน ไม่ใช่นี่มัน น้องเอาหน่อยเลยครับ
หอยกระพัง
หอยกระพังไม่รู้จัก
สายพันธุ์
ตอนนี้ปาร์ตี้กับนิตาไปไถกระดานเลนกันนะคะ
ครับนี่ตัวที่พี่เขาหาไปให้นี่
ไม่เอาขายเอง
เฮ้ย
นี่
ตกลงอะไรได้กระไดอีกรอบเหรอ
ใช่ตีกับนิตาเขาอยากจะลดลองเล่นเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้เล่นค่ะ
อยากเล่นน้ำ
ครับเจออะไรครับเจออะไรมาดูหน่อย
มันหนีบครับ ปูหนีบครับ
แขนแขนแขน
ตอนนี้สองคนนั้นจะกลับมาแล้วนะคะ
มาเด็กจิ๋วรับหน้าที่ถ่ายให้ป๊าป๊านะคะ
โอ้ยไปดูปูที่นิตาในรูปเป็นตัวใหญ่
อุ้ยไปดูกันค่ะ ไปดูปูขอดูกล้อง ขอกล้องดูหน่อยค่ะ หอยไปหัวแล้ว เอาไปเลยค่ะเอาไปเลยค่ะ ขอกล้องดูหน่อยค่ะขอกล้องดูมันหนีไหมคะ
ไม่หนีหรอก นี่
รอบหลังก็ได้ลูกให้น้องหนูจับได้ว้าวปู ว้าว
นี่ตัวหนึ่ง
คุณแม่ถ่ายรูปจิ๋วให้คุณแม่
มันข่วนหนูอ่ะเนี่ย
มันแค่แนบๆมันไม่เข้าหรอกใช่ป่ะเนี่ยเห็นป่ะ
ขอดูปูนั้นหน่อยดิ มันหนีบเจ็บไหมอ่ะ เอ้ยมันถีบครับมันถีบครับ ครับทำอะไรลงไปเนี่ย ครับปล่อยปู
ปล่อยปูงานครับ
ครับปล่อยปูอ่ะ
จับได้นะจับได้ นั่งจับได้แล้ว
ครับต้องการอะไรเนี่ยฮะ
อ๋อ นี่น้องพิมพ์ก็มีวิธีจับ นี่เห็นไหมจับอย่างนี้
อ๋อมันจับเหรอ เจ็บมากเลยค่ะ
ดูดิ
ปู
เนี่ยจับแล้วเจี๊ยบไม่เห็นมันจะหนีบเลยพิมพ์
เดี๋ยวเอาปูมาใกล้ๆเขา
ไม่กัดครับไม่กัดครับ
แน่ใจใช่ไหม
แน่ใจแน่ใจเลยครับผม 100% ครับ
ไม่แน่มันน่ารักมากเลยปู
จับไว้แค่นั้นแหละหนูจับไว้เฉยไหนยิ้มไว้ยิ้มไว้จะได้ไม่กัด
พอแล้ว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 ปูจับไปทำไม พอแล้วพอแล้วพอแล้วครับ
นี่ที่น้องพิมพ์ถืออยู่คือปูลมใช่ไหม
นี่นะคะคือปูลมค่ะ
หอยเยอะมาก มีหอยหลายชนิดใช่ไหมหอยแครงหอ
ขอลองจับปูหน่อยเธอจับหอย
ยตลับอะไรอย่างงี้ด้วย
เดี๋ยวหยุดก่อนพี่คะเดี๋ยวหนูขอลองจับ
ปล่อยเลยนะ
คืน
ให้ปูจับจะให้คุณจับ
อะไร โอ้มีความวุ่นวายสูงมาก
เราต้องจะปิดเราเจอปูแล้วต้องจับแบบ
ว้าย
อันนี้ตา
นั้นครับ เราต้อง
ตามันไปเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
วิธีจับ
อาจจะถ่ายไหมลูกถ่ายไป
ไป
ตอนนี้ขึ้นเรือมาแล้วนะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะขึ้นเรือมาแล้วก็เจอปูค่ะปูตัวใหญ่เด็กๆก็ได้ไปจับแล้วนะคะ ตัวมันกระดองแข็งแต่ท้องมันออกนิ่มๆนะคะ แบบไม่ได้นิ่มมากแล้วก็ไม่ได้แข็งมากค่ะ แล้วเมื่อกี้เด็กจิ๋วเจอหอยตัวประมาณนี้แต่เด็กจิ๋วทำหล่นไปค่ะ เหลือแต่ตัวเล็กๆ2ตัวค่ะ
โอ้ยครับ
โอ้ ขับได้หลายตัวเลยค่ะ
ครับให้ลูกดูหน่อยครับ เอ้ย
เขาเป่าแล้ว
เข้าเป้าในงานเข้าเลยนะ
ไหนครับขอดูหน่อย
แฟนปู เฮ้ย ไม่อยากจับอ่ะ
ครับมานั่งนี่อ่ะ
ครับขอจับหน่อยได้ไหม
ปูตัวใหญ่มากอันนี้คือปูลมเหรอเนี่ย
ปูลมนี่มันปูลิขสิทธิ์
ปูลิขสิทธิ์คืออะไร
เฮ้ยเจอกุ้ง
ไหนกุ้งนี่เหรอ
มีกุ้งจริงด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย กุ้ง
น้องมีกุ้งด้วยเหรอตรงเนี้ย
มีด้วยมีกุ้งมีทุกอย่างครับผมทำอะไรมีทุกอย่างครับผม
มีไก่ไหม พี่บอกมีทุกอย่าง
ทุกอย่างที่จับได้ค่ะ
โอ้ยกุ้งตัวเล็กมากเลย
กุ้งหางขาด
เดี๋ยวเก็บไว้ปาร์ตี้
มันตายไปแล้วหัวมันออก
มันตายอยู่แล้วมัน
ตายอยู่แล้ว จับดีมากินกุ้งเลย
เอาในตัวเมียจับได้มันไม่
รู้ได้ไงว่าตัวเมีย
ยายา แจ๋แจ๋
อ่ะปล่อยไปปล่อยไปลูกไปปล่อยลงไปเลย บ๊ายบาย ชุบจับคืออะไร
ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะ ไอ้ห้อยๆนี่คือหอยนางรม อ๋อที่เขาเลี้ยงนะคะหอยนางรมเอาเราขึ้นไปทำอะไรคะ อ๋อทานข้าวบนนี้เลยเหรอ เฮ้ยบรรยากาศดี <laughs> นึกว่าไปทานนี่ละอยู่บนนี้เลยนะเนี่ย คือกระเตงหรือขนำนี่เองอ๋ออันนี้เขาบอกว่าเป็นศูนย์เรียนรู้เชิงอนุรักษ์ธรรมชาติโฮมกระเตงชาวเลอันนี้มันเป็นของกระเตงของโฮมกระเตงชาวเลที่เราใช้บริการ นี่นะคะคืออาหารที่เขาเตรียมไว้มี หอยแครงลวกค่ะทอดมันปลากรายกุ้ง แกงส้ม ไข่เจียวหอยนางรม แล้วก็อันนี้เป็นปลาทอดน้ำปลาใช่ไหมคะ แล้วก็ต้มจืดทะเลแล้วก็เต้าหู้อันนี้ก็อีกเซตหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าราคาที่เรา มาทัวร์เนี่ย600 บาทผู้ใหญ่เด็ก450ก็จะมีบริการพาเที่ยวแล้วก็มีอาหารให้ด้วยแบบนี้นะคะ นี่เด็กๆมากันแล้วนะคะ
ล้างไงอะ
ล้างตัว ล้างที่ตลิ่งเนี่ยเหรอ
สาวผู้ชายได้เหรอ
เอา เอาถอดเสื้อเลยเหรอ
แกบนแล้วแกบนเลอะเดี๋ยวเลอะบนเลอะเออน่าจะถอดเลย
ถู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 
ถูถูปุ๊บเดี๋ยวไปล้างน้ำทีนึง
เดี๋ยวมันมีน้ำจืดน้ำบน
พี่ก็หลอกนะไม่มีน้ำจืดแล้ว
แม่เล็งไม่เห็นได้อาบน้ำเลยเอาไป
หลังไป
ค่อยๆนะระวังลื่นนะ
ไปเป่าฝนให้แห้งด้วยนะ
ค่อยๆนะเกาะให้แน่น มาลุงปัญญาขาให้ลงขาให้ ตายทางนี้ผมก็ตายทางนี้ทางนี้
ข้างนี้
ผมหนูไปไหนวะ
สวยค่ะ หมักโคลนมาเดี๋ยว
แม่ ต้องล้าง
ค่อยๆนะเดี๋ยวค่อยจับก็ได้ค่อยๆนะ
อาทิตย์อย่าโดดนะอาทิตย์ เมื่อกี้โดดเรือเลยอาทิตย์
ขึ้นไป
หนาว
หนาวเหรอ จริงๆชุดนี้ไม่ได้เตรียมมาเปลี่ยนเพื่อการนี้นะจะเอามาถ่ายคลิปปรากฏว่า <laughs> ได้เปลี่ยนเลยนะคะเพราะว่าคันกันมากเลยใช่ไหม ส่วนเด็กผู้ชายก็ ถอดเสื้อกันไป
อร่อยมากเลย
จ๋าไหมนี่เด็กๆเขากินหอยแครงกันด้วยนะนี่ตากับปูจ๋ากินได้
จิ๋วกินไม่เป็นใช่ไหม
จิ๋วกินไม่เป็น แต่อันนี้เป็นไข่เจียวหอยนางรม
ดูวิวดูวิวสวยมาก เด็กๆดูอะไรกันคะ
นี่ค่ะปลาตีนตัวใหญ่ยักษ์มากตัวยักษ์มาก
ใหญ่แค่ไหนใหญ่แค่ไหน
เมื่อกี้หนูเห็นมันแบบว่ายมาแล้วมันแช่น้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ ปลาตีนอย่างเงี้ยปลาตีนทำตาอย่างเงี้ยมือแล้วติ
ไหนเห็นหน้าปลาตีนเหรอ หน้าไง
ไม่ตาหน้าเลย
<laughs>
จะกลับแล้วนะคะ
บ๊ายบาย สนุกไหมเด็กๆอาหารอร่อยไหมคะ
ๆสนุกมากค่ะ อร่อยมากค่ะ
เด็กๆกลับมาแล้ว สนุกกันมากเลย โดยเฉพาะตอนที่ได้ลงไปนะคะถีบกระดานทดลองถีบกระดานไม่ง่ายนะจะได้เรียนรู้ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเห็นชาวบ้านเขาถีบกันปืดๆพวกนี้แบบถีบไม่ไปแล้วแล้วก็เลนอ่ะมันเหนียวและลึกมากใช่ไหมป๊าป๊าก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่กับเส้นทางใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยมากันมาก่อนเลยทั้งแบบให้อาหารลิงแล้วลิงนั่งเรือมาด้วยอะไรเงี้ยคือเด็กๆชอบมากเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีเลยเดี๋ยวจากนี้เสร็จเดี๋ยวอาบน้ำอาบท่านะคะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อค่ะ เป็นไงคะวันนี้สนุกไหม
สนุกมาก
เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เราได้รับใช่ไหม
หนูชอบงมหอยเด็กจิ๋วชอบป้อนอาหารลิงค่ะ
ฮะชอบอาหารลิงที่ลิงมันปีนขึ้นมานั่งอะไร
ชอบป้อนอาหารลิงแล้วก็ชอบไข่กระดาน
ไข่กระดานที่ชอบ
ชอบไข่กระดานกับงมหอย
งมหอย
ชอบไข่กระดานกับงมหอยอ่ะ
นี่เป็นเล่นน้ำฝนกันนะ
ครับชอบทุกอย่างอาทิตย์ชอบทุกอย่างแน่นอนสองคนนี้นะโคลนเข้าไปอุดในรูหูเต็ม
เดี๋ยวไปปิกนิกตอนต่อไป